การติดตามผลหลังการบำบัดรักษา การติดตามและการดูแลหลังการบำบัดรักษาเป็นขั้นตอนสุดท้ายนะคะ หลังการบำบัดฟื้นฟูจนครบกระบวนการแล้ว และกลับคืนสู่ครอบครัวและชุมชน โดยให้การติดตามช่วยเหลือประคับประคอง ตลอดจนให้คำแนะนำเสริมกำลังใจทั้งผู้ป่วยและครอบครัว เพื่อให้สามารถใช้ชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างปกติ โดยไม่กลับไปเสพยาเสพติดอีก ระยะเวลาในการติดตามผลหลังการรักษา เจ็ด ครั้งใน หนึ่ง ปี ครั้งที่ หนึ่ง คือ สอง สัปดาห์หลังการบำบัดรักษา ครั้งที่ สอง คือ หนึ่ง เดือนหลังการบำบัดรักษา ครั้งที่ สาม สอง เดือนหลังการบำบัดรักษา ครั้งที่ สี่ คือ สาม เดือนหลังการบำบัดรักษา ครั้งที่ ห้า หก เดือนหลังการบำบัดรักษา ครั้งที่ หก เก้า เดือนหลังการบำบัดรักษา และครั้งที่ เจ็ด คือ หนึ่ง ปีหลังการบำบัดรักษาค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ หลังจากสิ้นสุดกระบวนการบำบัดรักษา สี่ เดือนแรกที่ก้าวเข้ามาที่โรงพยาบาล ก็จะเข้าสู่ระยะติดตามผลนี้เองนะคะ ซึ่งจะได้ใบนัดนะคะ อีกรูปแบบนึงนะคะ ซึ่งจะทำให้เราจดจำจำนวนครั้งที่นัดว่าครั้งที่เท่าไหร่แล้ว และก็อยู่ในวันเดือนปีที่เท่าไหร่ต่อไปค่ะ ซึ่งหลักๆเลยนะคะ มี สี่ ช่องทางของการติดตามผลการรักษา ทั้งที่ในหน่วยงานนัดมาพบที่หน่วยงาน หรือการติดตามทางโทรศัพท์ ตลอดจน ไลน์ แอปพลิเคชัน และการเยี่ยมบ้านสมานใจค่ะ ขั้นตอนการติดตามผลการบำบัดรักษานะคะ ขั้นแรกเลยก็คือขั้นเตรียมการ ซึ่งเจ้าหน้าที่จะแจ้งแนวทางในการติดตามผลหลังการบำบัดรักษาแก่ผู้ป่วยและญาติ วางแผนแล้วก็ติดตามผลร่วมกันกับผู้ป่วยและญาติ นัดหมาย ทำข้อตกลงการบริการค่ะ ขั้นตอนที่สอง คือขั้นตอนการดำเนินการติดตามผล มีทั้งการประเมินสภาพร่างกาย จิตใจ สังคม และสิ่งแวดล้อมของผู้ป่วย มีการตรวจปัสสาวะทุกครั้งที่มาตามนัด มีการพูดคุยให้คำปรึกษาและให้คำแนะนำให้กำลังใจกับผู้ป่วยและญาติ ตลอดจนมีการประเมินผลของการติดตามค่ะ มีการนัด มีการนัดติดตามผลนะคะ ครั้งต่อไป ทั้งนี้หากพบว่ามีภาวะเสี่ยงต่อการกลับไปเสพซ้ำ อาจปรับแผนการดูแลโดยการปรับระบบการนัด หรือมีการส่งพบแพทย์นะคะ การดำเนินการติดตามผลนะคะ หนึ่ง ปีจำนวน เจ็ด ครั้ง และขั้นตอนสุดท้ายเราจะมีการสรุปผลว่าคนไข้เลิกเสพ ได้หรือเสพมีการเสพซ้ำหรือไม่ต่อไปค่ะ สิ่งที่ญาติควรรู้นะคะ เกี่ยวกับเส้นทางการเลิกยาอย่างคร่าวๆเลยนะคะ มีสี่ระยะด้วยกัน โดยระยะที่หนึ่งนะคะ ระยะเกิดการขาดยาในช่วง หนึ่งถึงสิบ วันแรก อาการที่เกิดขึ้นนะคะ ทางด้านร่างกายก็อาจจะมีนอนมาก อ่อนเพลียมาก ไม่มีแรง ด้านจิตใจจะมีหงุดหงิด ซึมเศร้า อยากยา หรือมีความคิดเห็นที่ผิดปกติไปค่ะ ระยะที่สอง คือระยะหยุดยาช่วง สิบ วันแรกถึง หก สัปดาห์ หลังจากหยุดเสพล่าสุดนะคะ อาการที่เกิดขึ้นทางด้านร่างกายก็ร่างกายเริ่มฟื้นขึ้นแล้วนะคะ แข็งแรงขึ้น เสพยาเสพติดชนิดอื่นแทนได้นะคะ บางรายอาจจะมีการดื่มสุรา ดื่มเบียร์นะคะ ทดแทน ด้านจิตใจนะคะ มีความเชื่อมั่นสูง ปัญหาความจำ ความรู้สึก หรือความอยากจะลดลง มีอารมณ์ที่ดีขึ้นค่ะ ระยะที่สาม ระยะหยุดยาช่วงยืดเยื้อ หรือช่วงระยะฝ่าฟันอุปสรรค อาการที่เกิดขึ้นนะคะ ก็คือทางด้านร่างกายนะคะ อาจจะเริ่มขาดกำลังวังชาที่จะต่อสู้อุปสรรค ด้านจิตใจนี้ก็อาจจะมีอารมณ์เฉยเมย ซึมเศร้า มีอาการอยากเสพยา โกรธง่าย ไม่มีความสุข อารมณ์เปลี่ยนง่ายนะคะ แล้วก็บางรายอาจมีพฤติกรรมแยกตัวค่ะ ระยะที่สี่นะคะ ระยะปรับแผนการดำเนินชีวิตใหม่นะคะ อาการที่เกิดขึ้นคือร่างกายฟื้นตัวดีขึ้นและปกติมากขึ้น ด้านจิตใจก็อาจจะมีความรู้สึกผิดและละอายอยู่ลึกๆอยู่ บางครั้งยังขาดเป้าหมายและเริ่มมีความเบื่อหน่ายเกิดขึ้นค่ะ ค่ะมาดูหัวข้อนี้นะคะ ที่ครอบครัวนะคะจะสามารถร่วมด้วยช่วยกันดูแลผู้ป่วยอย่างไรบ้างนะคะ อย่างแรกเลยก็คือการสังเกตพฤติกรรม แล้วก็ดูสาเหตุ แล้วก็มีการช่วยเหลือดูแลเบื้องต้นนะคะ ได้ในขณะที่อยู่ที่บ้าน อาการแรกนะคะ อาการเบื่อเหงาหรือซึมเศร้านะคะ อาจสังเกตได้จากสีหน้าที่เมินเฉยหรือพูดคุยน้อยลง ซึ่งมีสาเหตุมาจากการขาดเป้าหมายหรือว่าไม่มีอาชีพ ยังอยู่ในระยะเผชิญอุปสรรคอยู่นะคะ สามารถช่วยเหลือด้วยการให้เวลาพูดคุยกับเขานะคะ ช่วยกันคิดจัดตารางเวลาชีวิต ตารางการดำเนินกิจกรรมในแต่ละวัน เอาใจใส่ให้คำปรึกษา รับฟังปัญหา อนุญาตให้พาเพื่อนมาที่บ้านหรือร่วมกิจกรรมได้นะคะ แต่ก็เน้นนะคะ หลีกเลี่ยงเพื่อนกลุ่มเสี่ยงกลุ่มเสพเหมือนเดิม พฤติกรรมที่สองนะคะ คนไข้อาจจะเกิดการขาดความมั่นใจในตนเองนะคะ สังเกตได้โดยนะคะ คนไข้ไม่กล้าตัดสินใจหรือแสดงความคิดเห็น ซึ่งสาเหตุส่วนหนึ่งนะคะ อาจเกิดมาจากความกลัวนะคะ กลัวครอบครัว กลัวสังคมไม่ยอมรับ ครอบครัวคาดหวังในตัวคนไข้สูง ทำให้คนไข้รู้สึกไม่มีคุณค่าในตัวเองนะคะ เบื้องต้นแนะนำญาตินะคะ ให้มีส่วนร่วมในการแสดงความคิดเห็นในการทำกิจกรรมต่างๆ ถามความคิดเห็นเขาบ้าง ชมเชยเขาในสิ่งที่เขาทำได้ดี ทำได้สำเร็จนะคะ แล้วก็ให้เขาเลือกของใช้ส่วนตัวของใช้ในบ้านเองบ้างนะคะ ตามความต้องการที่เหมาะสมค่ะ พฤติกรรมต่อมานะคะก็คือโกรธหรือฉุนเฉียวง่ายนะคะ สังเกตได้จากอาการแสดงกิริยาที่ไม่พอใจออกมาอย่างไม่สมเหตุสมผล ซึ่งมีสาเหตุนะคะอาจจะมาจากการอาจถูกจ้องจับผิดต้องคอยระวังตัวตลอดเวลารู้สึกไม่มีอิสระ อาจเกิดฤทธิ์ของยาเสพติดที่ทำลายสมองและยังไม่กลับสู่สภาพเดิมค่ะ การช่วยเหลือเบื้องต้นนะคะก็คือทำความเข้าใจแล้วก็ยอมรับอารมณ์ของเขาให้ได้นะคะ ไม่แสดงความโกรธหรือว่ากล่าวในทันที รอพูดคุยเมื่อใจเย็นลงทั้งสองฝ่าย บอกวิธีการจัดการกับอารมณ์โกรธให้กับเขานะคะ เช่นให้เขาดื่มน้ำเย็นๆ มีอะไรให้พูดให้ครอบครัวฟังได้นะ หรือเขียนลงบนกระดาษเพื่อระบายความ ขับข้องใจ ออกกำลังกายนะคะ หรือการหายใจเข้าออกลึกๆนะคะ นับหนึ่งครั้งจนครบสิบครั้งเพื่อให้ใจเย็นลงค่ะ พฤติกรรมต่อมานะคะก็คืออาจจะมีเครียดหรือวิตกกังวลได้นะคะ สังเกตได้จากสีหน้าที่หมกมุ่น การแยกตัวไม่พูดกับใคร หรือการอยากออกไปพบเพื่อนเก่าๆค่ะ สาเหตุนะคะอาจเกิดจากการคิดมากหลายๆเรื่องทั้งเรื่องส่วนตัวหน้าที่การงาน การเรียน และครอบครัวเป็นต้นค่ะ การช่วยเหลือเบื้องต้นนะคะก็คือครอบครัวพาออกกำลังกายจัดเวลาไปเที่ยวบ้างนะคะ พูดคุย ปลอบโยนหาสาเหตุของปัญหา สอนวิธีการผ่อนคลายความเครียด เช่น การสูดหายใจเข้าออก ฝึกจินตนาการ หรือการคิดถึงแต่เรื่องหรือเหตุการณ์ดีๆที่ผ่านมาในชีวิตค่ะ พฤติกรรมที่สังเกตได้ต่อมาเลยก็คือการออกไปพบเพื่อนเก่า สังเกตได้จากคนไข้อยากออกนอกบ้านไปหาเพื่อนนะคะ หรือเพื่อนมาชวนไปนอกบ้าน สาเหตุส่วนหนึ่งนะคะอาจเกิดจากความรู้สึกคิดถึงเพื่อน อยากสนุกผ่อนคลายกับเพื่อน ต้องการพูดคุยกับคนที่ทำให้ผ่อนคลายค่ะ การช่วยเหลือดูแลผู้ป่วยเบื้องต้นนะคะก็คือครอบครัวควรให้ความสนใจสอบถามว่าไปทำกับใครทำอะไร แต่ไม่ใช่เชิงจับผิด พูดให้เหตุผลว่าเป็นห่วงนะคะ แล้วก็อาจจะอนุญาตให้เพื่อนๆนะคะ มาร่วมกิจกรรมกับครอบครัวได้นะคะ ครอบครัวควรจัดเวลาและมอบหมายหน้าที่ให้ทำก่อนอนุญาตให้ไปนะคะ แล้วก็ครอบครัวเรียนรู้การพูดคุยอย่างเข้าใจ รับฟังความต้องการของเขาด้วยค่ะ สังเกตพฤติกรรมต่อมาก็คือพฤติกรรมการดื่มสุรานะคะ โดยการสังเกตดูว่าเขาใช้เงินเปลืองหรือไม่ ซื้อมาดื่มเองที่บ้านหรือไม่ หรือมีการออกไปดื่มนอกบ้าน อาการมึนเมา หรือมีการได้กลิ่นสุรานะคะ สาเหตุของการดื่มสุรานะคะ อาจจะเกิดการเข้าใจผิดว่าเป็นการทดแทนยาเสพติดได้นะคะ หรือคิดว่าเป็นทางออกนะคะ คลายเครียดหรือคลายเหงานะคะ และอีกอย่างนะคะ สุราเป็นสารเสพติดที่ไม่ผิดกฎหมายด้วย จึงเป็นอะไรที่หาได้ง่ายมากเลยค่ะ ส่วนการดูแลหรือช่วยเหลือเบื้องต้นนะคะ ก็ครอบครัวไม่ดื่มให้เห็นเป็นตัวอย่างนะคะ แล้วก็ไม่ชักจูงนะคะ อ่ะ แล้วก็พยายามบอกให้เขาเห็นโทษแล้วก็พิษภัยนะคะของสุรานะคะ ไม่อนุญาตให้ดื่มหากมีการร้องขอต้องมีข้อตกลงร่วมกัน แล้วก็ปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดจึงอนุญาตนะคะ เช่นการควบคุมปริมาณการดื่มเป็นต้นค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ติดยาเสพติดเลิกได้ด้วยความตั้งใจจริงนะคะ และความเอาใจใส่จากคนใกล้ชิด สามารถดาวน์โหลดเอกสารข้อมูลนี้นะคะ ได้ คิว อาร์ Code นี้เลยนะคะ สแกนได้เลยนะคะ ขอบคุณข้อมูลนะคะ จากกลุ่มงานสังคมสงเคราะห์แล้วก็ IT โรงพยาบาลธัญรักษ์อุดรธานีค่ะ